เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Minecraft ในเวอร์ชัน 1.8.9 นั่นเองนะครับ ก็มีหลายคนบอกว่าอยากเห็นเล่น Minecraft นะครับ ก็วันนี้มาเล่นให้ดูแล้วครับ โดยวันนี้เราจะมาเล่น map ในการเอาชีวิตรอดนะครับ ก็คือ ชื่อว่า The Brode Scourge <laughs> อ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใน Google แปลภาษามันอ่านอย่างเงี้ยให้ฟังอ่ะ <laughs> ก็เกี่ยวกับว่า map นี้จะเป็น รู้สึกว่าจะมีไวรัสระบาดนะครับในเมืองหนึ่ง ซึ่งเราก็เป็นผู้รอดชีวิต ไวรัสนั้นทำให้ผู้คนกลายเป็นซอมบี้นะครับ ซึ่งซอมบี้ในเมืองจะเยอะแยะมากมายเลย ก็โหฟังดูก็ตื่นเต้นแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูซิว่า map นี้จะน่าตื่นเต้นแค่ไหน โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยครับ มา โอ้โห <laughs> เริ่มมานี่แบบ มืดมากครับ แสดงว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืน นี่ก็คือตัวของผมนะครับ เห็นไหม ไม่เห็นหรอก นี่ครับ อันนี้ก็เป็น skin ที่ผมได้สร้างขึ้นมาเอง นี่ครับ <laughs> โอเค อ๋อ นี่คือของที่เราจำเป็นต้องใช้ใช่ไหม จะบอกว่าเกม Minecraft เป็นเกมที่ ผมนี่เล่นไม่ค่อยเซียนเลยก็ว่าได้นะครับ เอาไว้ง่าย ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ <laughs> โอ้ welcome to อะไรเนี่ย เมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้เหรอ หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของไวรัส เป็นเวลา 15 ปีใช่ไหม โอ้โห อ่านไม่ทัน โอ้โห คันจมูกก็เป็นอะไรวะ โอเค มีสวิตช์ให้สับด้วยเว้ย ข้างนอกนี่แบบ <laughs> สวัสดีจ้ะ <laughs> ซอมบี้แม่งรอต้อนรับ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูนี้แล้วก็ วิ่งหนีเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน โอ้ยเอ้ย มีอีกห้องนึง เปิดประตูเข้าไป อุ้ย โอ้โห ซอมบี้เพียบเลยครับ อันนี้เราก็จะใช้ เขาเรียกว่า Resource Pack ป่ะ เป็นอันนี้นะครับ เผื่อใครสงสัย Dandelion โอเค ภาพก็จะสวยงาม พอสมควร โอ้ มีหนังสือให้เรา แล้วก็แอปเปิลหนึ่งลูกกับ แผนที่ที่ว่างเปล่านะครับ ไหนลองดูซิ อ๋อ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ที่หัวเครื่องบินนะครับ โอ้ แสดงว่าเมื่อกี้เราอยู่ในเครื่องบินเลยเดี๋ยวขออ่านไอ้นี่ก่อน แผนที่นี้น่าจะ บอกอะไรเราได้นะครับ เที่ยวบินที่135เป็นเวลาตีสาม สนามบิน อะไร Desert City เมืองทะเลทรายเหรอ โอเค ไหนลองดูอีกอันสิ Cargo List 400 กิโลกรัม แบกน้ำหนักได้เหรอ โค้ดอะไรเนี่ย Biohazard Do not open package in case call CDDC เหมือนจะมี สารเคมีอะไรสำคัญ โอ้โห เอาละ เราต้องรีบฝ่าซอมบี้ออกไปแล้วครับ โอ้โห นี่มันเยอะเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยว โอ้โห มีรถยนต์ด้วย ตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย ได้ยินเสียงหมา เฮ้ย ทำไมหมาอยู่ใต้นี้เต็มเลย มันไม่ใช่เวลามาชื่นชมนี่หว่า โอ้โห อุ้ย เอ้ย เอ้ย อย่าพึ่ง ซอมบี้ที่โง่เขลา ปีนขึ้นมาไม่ได้สินะ เฮ้ย เดี๋ยวเราขอลองไปสำรวจรถไฟกันหน่อย นี่ฮะ อันนี้ผมก็ลง shading ไปนะครับ อ่ะ อุ้ย เกือบตก เฮ้ย รถไฟเป็นรูอย่างนี้ เรียบร้อย ขอกินแอปเปิลสักลูกนึง อุ้ย อุ้ย ของเพียบ เก็บสิครับ รออะไรล่ะ ขอกินขนมปังก่อน ซอมบี้บุกอย่างนี้เราต้องหาของไปทางชีวิตนะครับ เสียงซอมบี้นี่แม่งเยอะจริงๆ ไปครับ โอ้ย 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 โอ้โหย ไอ้พวกบ้านี่มัน โอ้ย โอ้โหย อย่าพึ่งดิ เดี๋ยว ขอไปตั้งหลักก่อน หมานี่แบบเต็มใต้ ไอ้นี่เลย ใต้ท้องเลย อุ้ย เฮ้ย มันมีซอมบี้วิ่งได้ด้วย โอ้โหย ตายแล้ว ซอมบี้อะไรไม่น่ากลัวเท่าซอมบี้วิ่งได้ เฮ้ย โอ้โหย พี่จ๋า อย่าพึ่ง กูเลยละ <laughs> กูเลยละ แล้วจะเอายังไงล่ะนี่ เอายังไงล่ะนี่ ไม่สนละ โอเค โอ้โห มาถึงเมืองแล้ว อะไรเนี่ย ไอ้ซอมบี้ โอ้ เดี๋ยวกูตาย อย่าพึ่ง ของยิ่ง จำเป็นอยู่ ครับ ฆ่าซอมบี้วิ่งได้ก่อน โอ้ ตายห่าเลย นี่อะไรเนี่ย โอ้ มาเกิดตรงปีกเครื่องบินใช่ไหม นี่คือหางเครื่องบินนะครับ ซอมบี้พวกนี้มันแบบว่าเกิดเรื่อยๆว่ะ เราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็หาทางไปต่อให้ได้นะครับ มาถึงรางรถไฟกันอีกรอบนึง รู้สึกว่าเรายังสำรวจรถไฟไม่ครบเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในรถไฟใหม่นะครับ มันเข้าได้ง่ายที่ไหนแล้วเนี่ย ซอมบี้แม่งเพียบขนาดนี้ โอ้ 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 พี่ อร่อยเลยไหม โอ้ เดี๋ยวนะ ฮึบ โอเค ไอ้นี่แม่งก็กระโดดได้เฉย โอ้ โอ้ พี่ ผมมือใหม่พี่ โอ้โห พี่แม่ง ไม่เกรงใจกันเลยวะ ซอมบี้มันแบบ ปีนขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถ้ามึงจะขนาดนี้นะ โอ้ อันนี้อะไรอะยา อะไรวะ โจมตีแรงขึ้นนะครับ เฮ้ย สวิตช์อะไรอะ อุ้ย เชี่ย เชี่ย ยา ตายอีกแล้ว โอ้โห คราวนี้แม่งมาเกิดบนข้างบนหางเครื่องบินเลย เฮ้ย สบายเลยอย่างงี้ เอาเลยครับ เราจะขึ้นไปบนรถ รถอีกคันหนึ่ง โอเค บนรถจะมีของไหม ที่รู้ๆไปไม่ได้อะ เนี่ย ตรงนั้นมันมีสวิตช์นะครับ เราต้องรีบกดสวิตช์แล้วก็โดดขึ้นไปบนรถไฟ ตอนนี้เราล่อซอมบี้มาตรงนี้ให้หมดก่อน โอเค ไปแล้ว อุ้ย ไม่สนใจแล้วครับ <laughs> ทุ่งดอกทานตะวัน เราฝ่าไปทางนี้เลยแล้วกัน โอเค ซอมบี้มันก็เกิดเยอะเหลือเกิน มานี่ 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 โอ้ โอ้ ต่อจังเลยเว้ย พ่อเป็นปลาคาร์ฟเหรอ โอ้ โอ้โห ขึ้นได้แล้ว สวรรค์ทรงโปรดมากครับ อุ้ย แม่งเกือบล่วง โอเค ฮึบ เอ้ย อย่าพึ่ง ไอ้บ้า โอ้ โอ้ โอ้โหย อ๋อ มันมีเถาวัลย์นี่ว่ะ เฮ้ย เถาวัลย์ ปีนได้ ปีนได้ โอ้โห เฮ้ย มันไม่สนุกเลยนะเนี่ย โอ้โห การหนีซอมบี้แบบนี้ โอ้ โอ้ โอ้โห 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 กูมาอยู่ตรงเครื่องบินกี่รอบแล้ววะเนี่ย แม่ โอเค เรามุ่งหน้าเข้าเมืองเลยแล้วกันนะครับ เราต้อง โอ้โห ไปไม่ได้อะไปลำบาก เฮ้ย เริ่มเช้าแล้ว โอเค พระอาทิตย์เป็นใจแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ อ้อมไปดูด้านหลังของเมืองนี้กันนะครับ ดูซิว่าเราจะสามารถหา ยามาทำวัคซีนได้หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หาอะไรมาทำวัคซีนได้หรือเปล่านะครับ หายาอะไรยามันก็เป็นวัคซีนอยู่แล้ว โอเค โอ้ยแสงสวยจริงๆ mod เอ้ยไม่ใช่mod shading นะครับ โอเคสำหรับใครที่มีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับ mod ต่างๆ แล้วหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ Resource Pack เหรอ ก็สามารถบอกมาได้นะครับ แล้วก็ บอกสักหน่อยก็ได้ว่าโหลดที่ไหน <laughs> โอเค เผื่อจะได้ภาพที่สวยงามยิ่งกว่านี้นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบภาพแบบนี้หรือว่าไม่ชอบยังไงก็บอกมาได้นะครับ โอเค อันนี้มันก็ ไหวอยู่อะเครื่อง โอ้โหหมาเพียบเลยทำไงให้หมามันเป็นเพื่อนเราวะ ประเด็นคือ ทำไงถึงจะเข้าไปได้วะ <laughs> แม่งเข้าไม่ได้เลยเนี่ยเถาวัลย์เพียบ โอเคเราเข้าด้านข้างนะครับ เราจะไม่เข้าจากที่อื่น หวัดดี นี่ครับ เดี๋ยวเราจะดูแผนที่ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ สังเกตนะครับ เราจะอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปที่เมืองดู เข้าได้กี่ทางอ่ะ น่าจะเข้าได้จากทางนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าจากบ้านหลังนี้นะครับ อุ้ย มันคืออะไรครับผม มันคืออะไรเอ่ย อ๋อ มันคือเตา อ๋อ เปิดปิดเตานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เปิดปิดประตู โอเค ตอนนี้เราได้ ข้าวสาลีครับ แล้วก็ไข่ ฟินด้วย แล้วก็เมล็ดของ เมลอน อุ๊ยเชี่ยตกใจหมาบ้านี่ <laughs> เฮ้ย ที่นี่ดูไม่ปกติเลยครับ เฮ้ย แสดงว่ามีม้าให้ขี่นะครับ โอ้ย iron ingot ด้วย แล้วก็มี fishing rod ด้วย เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆหาของนะครับ ตรงนี้อะไรอะ <laughs> บล็อก อาจจะมี frame rate ตกเป็นบางช่วงก็ต้องขออภัยนะครับ เอ้ย ห้องนี้แม่งอะไรเนี่ย ห้องอาบน้ำเหรอ ทำไมกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย นี่อะไรโถขี้ปะเนี่ย โอ้ย ปึ๊บ ไม่ค่อยแน่ใจ โอ้ ผงกระดูก แล้วก็สีม่วงนะครับ มีชั้นบนด้วย ขอสำรวจชั้นล่างก่อนแล้วกัน อะไรวะเนี่ย เอ้ย มันคือ puzzle หรือเปล่า เดี๋ยวนะ กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย อะไรอะ no signal ตึกตึกอ๋อ ตึกตึกตึกอ้าว เฮ้ย ตึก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 เอ้ยอะไรวะเนี่ยงง <laughs> โอเค ขึ้นชั้น2นะครับ เผื่อจะมีความลับอยู่ที่ บ้านหลังนี้ เฮ้ย นี่มันนาฬิกาหรือเปล่า โอ้โห งง ไม่ใช่ โอ้โห นี่ไม่ใช่อะไร งง ภาพวาดที่น่ากลัวมาก จริงๆเราเอาที่นี่เป็นฐานทัพหลักเลยก็ได้นะ ดูแล้ว โอ้โห เฮ้ย สุดยอดไปเลย เก็บของก่อน หนังสือ paper slime ball ด้วยนะ แหม นี่กดแล้วเกิดอะไรขึ้น กดพร้อมกัน อ๋อ นอนได้ตอนกลางคืน โอเค บ้านนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันต่อนะครับ ไป โอเค สำหรับใครที่รู้นะครับว่า แมปนี้เป็นยังไงก็ ค่อยๆสอนมาก็ได้นะครับ เราจะรับฟัง โอ้โห กระถางดอกไม้ ต้นไม้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอ เอ้ย โยนทิ้งทำมะเขือเทศเลยวะ นี่เอามาแทนขนมปัง วางได้ไหม เอ๊ะ หรือว่า ไอ้นี่อะไรวะ โอ้ย คันจมูกเว้ย ตรงนี้วางกระถางดอกไม้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ โอ้ เหมือนจะมีความลับอะไรบางอย่าง โอเค เดี๋ยวเราเอาของขึ้นไปเก็บชั้นบนก่อนนะครับ รู้สึกว่า ของมันเยอะแยะเหลือเกิน โอเค ก็เราจะเอาที่นี่เป็นฐานทัพหลักไปก่อน พวก ของที่คิดว่าไม่ได้ใช้นะครับ ใส่เข้าไปให้หมด เผื่อเราจะไป หาอะไรต่อนะครับ สติ๊กนี่เก็บไว้ก่อนก็ได้อะ พวก โอ้โห ของกินนี่แม่งเยอะจริงๆ ปึ๊บ น้ำยานะครับ แล้วก็หนังสือนี่ไว้นี่แล้ว คุกกี้ไว้นี่ โอเค ทำไมได้ยินเสียงซอมบี้ไหมวะ <laughs> ลงด้านล่างนะครับ อุ้ย เรียบร้อย ซอมบี้ตายแล้วไม่ drop อะไรด้วยนะ ทำไมหมาเยอะอย่างนี้ อยากรู้คำตอบ แล้วก็เห่ากันชิบหายไววอด โอ้ หมวกเหล็กนี่หว่า เยี่ยม เดี๋ยวครับ เรามาดูตัวกัน <laughs> สวยงามเลยครับภาพ โอ้ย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  เอาเหมือนเดิมดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆสำรวจบ้านทีละหลัง ตอนเช้าก็ซอมบี้ไม่ค่อยมีฤทธิ์ใช่ไหม โอ้แสดงว่าตอนคืนอย่าห้าวครับเราอย่าห้าวโอ้โหซอมบี้เพียบเลย มันไหม้ไหมนั่นน่ะ เฮ้ยหิวหิวหิว แอปเปิลสัก2ลูกหน่อยสิ ประทังชีวิตนะครับ เอาชีวิตรอดจาก พวกซอมบี้ก็อย่างเงี้ยแหละ ตายซะ เฮ้ย ที่นี่มัน Welcome to เฮ้ยเกี่ยวกับ ไอ้ชื่อมันเป็นแบบ เนื้อเรื่องอันนี้เลยว่ะโอ้ชั้นใต้ดินครับ เฮ้ยน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นกูปิดประตูก่อนละ นี่ขึ้นชั้นบนนะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นชั้นบนดู ตื้อดื้อดื้อโอ้โห อ้าว เพื่อ ไปเดี๋ยวเราลงชั้นล่างนะครับ น่ากลัวไปเปล่า อุ้ย อุ้ย โอ้โอ้ ซอมบี้ มาจากไหนติดใยแมงมุมด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ตกใจหมดโอ้โหของเพียบ เดี๋ยวพี่น้องขอเก็บก่อน ไม่มีแบบว่า ไฟให้เลยเหรอ เช็ดเข้นี่มันทางระบายน้ำนี่หว่า โห ไม่ได้ยินเหมือนซอมบี้แม่งอยู่ตรงนี้เยอะวะ รู้สึกว่าเราจะมาถึงที่แห่ง ไม่พึงประสงค์แล้วนะ <laughs> ไหนอ่านหน่อยซิอุ้ย ดีนะมันติดไอ้นั่นอยู่ มันคืออะไรเอ่ย Enchant Book นั่นเองนะครับ โอ้ยติดใยแมงมุม แมงลงใหม่ตัวละ ไดมอนด์ด้วยเฮ้ยได้ไดมอนด์ว่ะ เก็บของให้หมด เฮ้ย ไปเลยไปไปไป ไป โอเคเรารู้สึกว่าเราจะเปิดพวกนี้ครบหมดทุกขีบแล้วนะครับ มาจากไหนเยอะแยะวะ นี่แน่ตายซะ โอ้นี่มันทางระบายน้ำ โอ้ซอมบี้เยอะแน่เลยเว้ย เฮ้ยลงมาในน้ำทำไมเนี่ย มืดมากนะครับ โอ้โหเอาครับวิ่งครับ เฮ้ยนั่นมันทางสว่าง ที่ปลายอุโมงค์ เฮ้ย มาดูกันสิ โอ้โห เป็นทางขึ้นจากท่อระบายน้ำนะครับ สุดทางนี้จะมีอะไรเอ่ย เฮ้ย โอ้โหนี่มัน สุดยอดทางระบายน้ำใต้ดินนะครับเยอะแยะไปหมดเลย มันคืออะไรวะ เอ้าไม่ให้ไปหน่อยเหรอ เราจะไปเว้ย โอ้อุ้ย เชี่ย ตกใจหมด อ้าว ซอมบี้ โอ้โหย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เดี๋ยว มึงเยอะไป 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 ตายเลย โอ้ แล้วทำไมชอบไปมาเกิดตรงไอ้หางเครื่องบินวะเนี่ย เออ ใช่ ไอ้โบนมิลนี่ เราเอามาคราฟเป็นไอ้นี่ได้เปล่าวะ กระดูกได้ไหม รู้สึกจะไม่ได้วะ ไอเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง bone meal มันก็คือผงกระดูก ไปแล้วครับ จึ๊บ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  ไป โดดเข้าไป อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง ไอ้พวกซอมบี้ ไอ้พวกซอมบี้หื่นกามพวกนี้ โอ้ เฮ้ย ตัวไหนไม่มีหมวกมันตายง่ายว่ะ เฮ้ย อ้าว ฮึบ เยอะ เยอะไป บางทีพี่ก็เยอะไป โอ้ เฮ้ย เข้าทางนี้ก็ได้นี่หว่า ง่ายที่สุด เยอะ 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 ใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็น อ้าว โอ้ บางครั้งพี่ก็เยอะไป โอเค ขึ้นทางนี้ก็ได้ โอ้ย แม่งโดดไม่ขึ้น ไปไกลเลยพวกแก โอ้ย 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 เดี๋ยวนะ โอเคครับ ทางนี้แหละ เก็บของให้เยอะๆเลย อุ้ย กดผิด โอ้ ดูเหมือนว่าทรัพยากรที่นี่จะ จำเป็นกับเรามากนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่สำรวจไปทีละ ขบวนรถไฟเลย เข้าไปสิ เช็ดเค ของอย่างเยอะแล้วมันเริ่มมืดอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปสิงที่บ้านเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะวิ่งฝ่าวิกฤตไปเลยนะครับ ไปแล้วครับ อ้าว ติดแล้ววะ โอ้โห ซอมบี้แม่งอยู่ข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โหย เล่นไล่จับกันกลางดง <laughs> อีกแล้ว ไป ที่นี่มัน เอ๊ะ ทำไมมีนาฬิกา มีอะไรให้หมุนเพียบเลย โอเค ดูเหมือนเราจะเข้าเขตบ้านได้แล้วนะครับ ไอ้โบสถ์นี้เรายังสำรวจไม่ครบเลย แต่เดี๋ยวไว้ค่อยมาสำรวจดีกว่า อ้าวโห ซอมบี้ ซอมบี้มันเปิดประตูไม่ได้ฮะ ตอนคืนอย่าห้าวดีกว่าครับ ไป กลับบ้าน กลับบ้าน กลับช่อง กลับช่อง ปิดประตู โอเค เราจะเอาของที่ได้ไปเก็บ อยู่ในห้องเดิม <laughs> ของแม่งเยอะ ปึ๊บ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  ตึ๊ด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  ใส่แม่งให้หมดเลยอะ โอเค อันนี้ โอ้ ไนท์วิชั่น ทำให้ มองได้กลางคืนดี ใส่น้ำตาล ไดมอนด์ด้วย แล้วก็เก็บถ่านเข้าไป แล้วก็สี ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้ พวกนี้ โอเค เราเริ่มหิวแล้ว ตอนนี้เราขอขนมปังสัก2ก้อนแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห ได้ยินเสียงหมาโดนซอมบี้แดกว่ะ เอาคุกกี้ชิ้นได้ไหม โอเค อร่อยเหาะเลยทีนี้ แม่ อร่อยด้วย เป็นแบบว่า คุกกี้อะไรวะ ช่างแม่ง <laughs> โอ้ พัมกินพาย เราเอาคุกกี้เก็บไว้ในตัวเนี่ยแหละ นี่รวมกันได้ ก็ใส่เข้าไป มีกระดูก อย่างนี้เราก็ สามารถเอาหมามาเป็นพวกได้เด็ใช่ป่ะ ไว้ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะ เอาหมามาเป็นพวกนะครับ ไอ้กระถางดอกไม้นี่ มันเอามาทำอะไรวะ อยากจะรู้ เอาไปตั้งกับตรงไหนได้มั่ง หัวเตียงก็มีอยู่แล้ว ไม่จำเป็น นอนได้เลยนี่หว่า ลืมไป ไอ้เราก็เพิ่งเล่น Minecraft โอเค เช้าแล้วครับ มา แสงอาทิตย์สอดส่อง ช่างสวยงามจริง โอเคครับ สำหรับใน part นี้ก็คงต้องขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่า มีข้อเสนอแนะยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เผื่อ ผมก็ใหม่กับเกมนี้ก็ไม่รู้เรื่องราวมากมายนะครับ ไหนก็แนะนำมาเลยว่าให้ทำนู่นทำนี่นะครับ เผื่อจะ ไปทำให้รับชมกันนะครับ โอเค สำหรับตอนนี้ไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย